หนึ่งท่าบริหารนะคะที่ช่วยเรื่องปวดเข่าได้ดีนะคะ ก็คือท่า Lunge นะคะ วันนี้นะคะเราจะฝึกกับตัวช่วยนะคะทางที่ดีนะหาที่เกาะที่มั่นคงนะคะ อาจจะเป็นผนังเป็นเก้าอี้หรือโต๊ะที่มั่นคงก็ได้นะคะ เราจะหันเข่าข้างที่ปวดนะคะ เข้าหากำแพงค่ะ มือเกาะกำแพงไว้นะ ก้าวขาข้างที่เราปวดเข่ามาด้านหน้านะคะ ก้าวมาให้กว้างนิดหนึ่ง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแล้วค่อยๆย่อเข่าลงมา ย่อลงมานะ กดน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้านะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้คือข้างที่เราปวดเข่านะคะ ค้างไว้สามวินาที ครบแล้วนะคะ ค่อยๆยืดออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ทำซ้ำนะคะ งอไป ดูซิว่าถ้าไหวนะคะ ไปให้ลึกมากยิ่งขึ้น มากที่สุดคือไม่เกินปลายเท้านะ แล้วก็ยืดขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้นะคะ สิบครั้งต่อหนึ่งเซตนะ ทีนี้เราอาจจะทำโดยวิธีเข้าหากำแพงก็ได้นะคะ แบบนี้เอานิ้วเท้าชิดกำแพงเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ค่อยๆย่อลงไปนะคะ งอเข่าไปด้านหน้า อันนี้นะคะ กำแพงก็จะเป็นตัวกั้นนะ มั่นใจได้ว่าเข่าไม่เลยปลายเท้าแน่นอนนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะ ค่อยๆย่อเข่าลงไป ท่านี้นะคะ เขาก็จะช่วยสร้างความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็สะโพกทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมนะคะ ทำทั้งสองข้างนะคะ อ่า สมมติว่าอันนี้ปวดข้างซ้าย เราจะก้าวขาซ้ายมาด้านหน้า เราย่อลงไป ปัญหาของการปวดเข่าคือน้ำหนักที่เราลงไปที่เข่ากระจายไม่เท่ากัน การฝึกท่านี้ก็จะช่วยนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อ ต้นขาทุกด้านเลยนะคะ ให้เขาทำงานได้อย่างสมดุลแล้วก็เป็นอิสระมากขึ้นค่ะ แนะนำนะคะ ให้ฝึกเป็นประจำนะคะ ร่วมกับการฝึกท่าอื่นร่วมด้วยนะคะ ก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ